อ่า รีวิว รีวิว มาใหม่ครับ อะไรเนี่ย อิหยังพี่
P ศูนย์หนึ่ง ซี แซดเจ็ดห้า
ซี แซด
P ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดห้า พี ศูนย์หนึ่ง
อืม
เจ้าของ เอาจับจับไปเด้มีหยังเนี่ย มีหยังมานำกล้อง มีอะไรมา
แค่นี้แหละ
แม็กหนึ่ง แม็กหนึ่ง
แล้วก็ลูกยิง
อ่า ลูก อันนี้อีก เออ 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 โดนไว้เฮ้ย
เร่งเครื่องเร่งเครื่องตรงกลางกลาง
สุดยอดสุดยอด สมัครมาเลต้าบัดนี้ อ่า นิ่มได้พี่ นิ่มเด้อตัวนี้นะ อ่า แล้วตรงนิ่มได้ต้องเบาๆได้ไกลมันนะ
ไกนิ่มบ่
นิ่ม ขั้นเทพ เอาใส่หน่วยเดียวติ
ใส่หน่อยเดียว
กี่นัด คิมเบอร์ ปืนแห่งตำนาน สองนัดบรรจุ สักนัด สองนัดบรรจุ คิมเบอร์ครับ คิมเบอร์
เซฟ
ครับ ไปเร็วเด้อ
ไม่เห็นเลย
โอ้ วู้ เหลือ เหลืออยู่ เหลืออยู่พี่ เหลืออยู่เด้อ หัน หันบักปอกปืนไปทางสนาม ครับ
เหลือวะเนี่ยเหลือ
เหลือครับ มันบ่ค้างเด้ อ่า เปิดบัด
อ่าขึ้นละ
อ่า โอเค
โอเคอ่าอ่า
สองนัด
อ่าอ่า
โอ้โห
อื
ยอดยอดยอดฝีมือฝีมือ
มสุดยอดสุดยอด
บาเลต้า ชัวร์
เนอ
yes